การเกิดดี
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้
ก็เลยไม่เอา
พามาสวนยางคือเก่านะครับหมู่บ้านกะบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ
ฉะนั้น เดือนเมษา
วันนี้มีพี่น้องถามผมมาเรื่อง
เดินข้าวเดียวก็ถึงแล้วเมษา
ปรับเวลากรีดยางนะครับ นี่นะครับคำ
ก็ถึง
เบาเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิขอเอา
ก็
ประสบการณ์ของลุงจ๋าเว้าสู่ฟังนะครับบ่แม่นแนะนำเพิ่นดอกนะครับ
แต่ก็ว่า ไปของมัน
เดี๋ยว การกรีดนะครับของแต่ละคนละท่านนะครับมัน
และสำคัญ ก็คือ อย่าปล่อยใจ อย่าปล่อยใจเหมือน เรา
ก็บ่เหมือนกันนะครับบ่คือกันนะครับบ่คือกันนะครับ บางท่านก็
ปัจจุบันปีใหม่
ลงหัวค่ำนะครับลงกรีดนะครับ บางท่านก็ลงดึกนะครับ บางท่านก็ ลง แต่ ช่วง 4-5 โมงเย็นนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ การกรีดของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ มันอาจจะบ่คือกันนะครับ แต่สำหรับท่านที่เพิ่นถามมาเพิ่นอยากให้เว้าสู่ฟังนะครับ เพิ่นว่า เพิ่นกรีด ลงช่วงตี 4นะครับ ไปเสร็จเอาตอน 8-9 โมงเช้านะครับ แสดงว่าเพิ่นกรีดใช้เวลายาง700ต้นนะครับใช้เวลาอยู่4ถึง5ชั่วโมงนะครับ ยาง 10 ปีนะครับเปิดกรีดแล้ว3 ปีเพิ่นว่านะครับ
เป็นภาระอายุไม่ยากแต่ว่า ก็
ฉะนั้นแล้วก็
เป็นภาระของโลก
เป็นยางยังเล็กอยู่นะครับบ่แม่นยาง
เป็นภาระไม่ต้องทำอะไรก็ชื่อว่าไม่เป็นภาระได้อยู่
ใหญ่คือแปลงนี้นะครับ ฉะนั้น การกรีดก็คงน่าจะเร็วขึ้น นะครับแต่ว่าการเป็นมือใหม่นะครับ
แต่ทำแล้วยัง แต่เรา
การกรีดก็บ่เร็ว
ทำให้เป็นเช่นนั้น
เท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นแล้ว
ภาระก็จะทำไป แต่ไม่ได้ ทราบว่า
ลุงจ๋าก็อยากแนะนำว่าเวลาเฮากรีดนะครับเฮากรีดธรรมดานะครับ
จะได้ทำเหตุใด
เว้าเรื่องกรีดก่อนนะครับ มันสิเร็วสิช้านะครับ
แต่ จะได้กำไร
เวลาเฮาเดินออกจากต้นระหว่างต้นให้เดินเร็วนะครับ ให้ก้าวจัก 4-5 ก้าวให้ถึงต้นต่อไปเลยนะครับ
การที่จะจน
แต่ว่าเวลากรีดก็กรีดธรรมดาไปนะครับ
ก็ จะ อายุประมาณ2500
ลุงจ๋าแนะนำนะครับลุงจ๋าว่าให้เปลี่ยนเวลากรีดนะครับ ยังลงตี 4นะครับลุงจ๋าว่าให้เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ
กำไร วันนี้กับราชการคุณได้
ยาง700ต้น
สบาย
นะครับ
ทำไปตาม
กรีดจริงๆแล้วนะครับ เป็นยางเล็กพร้อมนะครับ กรีดก็น่าจะอยู่ประมาณจัก3ชั่วโมงก็น่าจะแล้วนะครับ
ใจ
ก็น่าจะเสร็จนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็น่าจะเสร็จอยู่3ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับ ลงจัก
ไม่บอกไม่ห้าม
ตี 2ตี 1ตี 2จะดีกว่านะครับ พอเวลาเรากรีดเสร็จนะครับ เราจะได้พักผ่อนนะครับ อย่าง ท่านที่เพิ่นถามมาเพิ่นว่านี่ ผมว่าเพิ่นบ่ได้พักผ่อนเลยหยอดน้ำกรดต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าเสร็จ8ถึง9โมงนะครับ แล้วก็หยอดน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยอยู่ประมาณ11ถึงเที่ยงนะครับ ฉะนั้นแล้วผมว่าเพิ่นบ่ได้พักเลยหรือได้พักบ่นะครับ กรีดเสร็จ8ถึง9โมงก็ไปหยอดน้ำกรดแล้วถึง11ถึงเที่ยง ผมว่าน่าจะบ่ได้พักทำต่อเลย ก็เลยไปเหนื่อยตอนหยอดน้ำกรดนะครับ ฉะนั้นแล้ว ตอนกรีดเฮาบ่เหนื่อยนะครับเฮาเปลี่ยนเวลามากรีดที่ ตี 1ตี 2นะครับเฮาแล้ว จัก ตี 4ตี 5นะครับเฮาก็นอนพักผ่อนซะนะครับ จักชั่วโมง ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ค่อยไปหยอดน้ำกรดนะครับ จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเฮาล้า จากการกรีดมาแล้วนะครับ เข้ามา เฮาล้าจากการกรีดมาแล้วนะครับเฮายังบ่ได้พักแล้วก็ไปหยอดน้ำกรดต่อนะครับ การหยอดน้ำกรดสายๆนะครับ พี่น้อง อาจจะ คิดคือผมบอกมันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อยมันล้านะครับหยอดน้ำกรดตอนสายๆนะครับ บ่คือหยอดตอนเช้าๆเด้นะครับ ถ้าเฮากรีดหยุด ไปพักจักชั่วโมง2ชั่วโมงยางก็ หยุดหยดหยุดย่อยแล้วล่ะนะครับฉะนั้นแล้วเปลี่ยนเวลากรีดเหมาะที่สุดนะครับ ให้มากรีดจัก ตี 1นะครับตี 2ถ้าเป็นไปได้ก็ลง6 ทุ่มไปเลยนะครับ เฮาจะได้พักผ่อนนะครับ เฮาจะได้พักผ่อนแล้วก็ ร่างกายเฮามันสิบ่ล้าเกินไปนะครับ ถ้าเฮาได้นอนตอนเช้านะครับ อย่างผมนะครับถ้า กรีดแล้วนะครับตัวนี้อย่างผมอย่างลุงจ๋านะครับ เวลากรีดนะครับ กรีดอยู่ประมาณ นี่นะครับ20ไร่ ประมาณเกือบ20ไร่นี่แหละนะครับ หรือ20ไร่กว่าบ่นะครับที่กรีดอยู่ซุมื้อกับแม่บ้านนะครับ ก็ลง6 ทุ่มนะครับ แล้วก็ประมาณ ตี 4ตี 5นะครับ ก็นอนพักผ่อน หรือว่าพักผ่อนก็ได้นะครับ จักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็มาหยอดน้ำกรดนะครับ ก็แล้วประมาณจัก5 โมงเช้านะครับ4 โมงเช้า5 โมงเช้าแล้วเบิดทุกอย่างทุกสวนนะครับ ก็กลับบ้านนะครับ ฉะนั้นแล้วการมีเวลาได้พักผ่อนช่วงเฮากรีดเสร็จนะครับ มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮา บ่ล้าจนเกินไปนะครับ ลุงจ๋าแนะนำว่าอยากให้เปลี่ยนเวลากรีดใหม่นะครับ ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเฮาแล้วสายเกินไปนะครับเฮาแล้ว อยู่ที่3โมง4โมงนี่นะครับแดดมันเริ่มจัดแล้วนะครับ ยางเริ่มคายน้ำนะครับต้นยางเขาเริ่มคายน้ำนะครับมันจะเป็นผล ต่อการออกของน้ำยางลดลงนะครับ เมื่อเขากรีดเสร็จในช่วงนั้นช่วงที่ กรีดสายนี่นะครับ เมื่อแดดออก แรงนะครับแดดแจ่มนะครับ ปากใบเขาก็สิเปิดเพื่อรับแสงนะครับเพื่อเป็นกระบวนการ สังเคราะห์แสงของเขานะครับความดันในต้นยางในเซลล์ต้นยางก็สิลดลงนะครับ น้ำยางก็สิออกน้อยลงตามไปนะครับ ฉะนั้นแล้วแดดจัดก็บ่ดีนะครับ แดดเริ่มจัดปากใบเริ่มเปิดเพื่อคายน้ำแล้วก็สังเคราะห์แสงของเขาเป็นกระบวนการของเขานั่นแหละนะครับ ฉะนั้นแล้วกรีดสายแล้วสายก็บ่ดีนะครับ อยากให้ท่านที่ถามมาเปลี่ยนเวลากรีดนะครับ
บอกได้แต่มันทำด้วยไม่ได้ ไปเหมือนกัน ไม่ได้ ฉะนั้นเอาไปลบ
เปลี่ยนเวลากรีดซะนะครับลงจาก6 ทุ่มตี 1ตี 2จังซี่นะครับแล้วประมาณจักโมง2 โมง หรือว่าแล้วตี 5 6 โมงจังซี่ ยังดีกว่านะครับแล้วก็นอนพักผ่อนซะนะครับ ตื่นขึ้นมาจัก2 โมงก็หยอดน้ำกรดนะครับ หรือว่าโมงกว่าๆก็หยอดน้ำกรดนะครับเฮาก็สิมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับ กินกาแฟกินขนมกินหยังแน่นะครับ ผมว่ายิ่งถ้าไปกินข้าวนะครับแล้วไป กินรับประทานอาหารนี่ยิ่งล้านะครับแล้วก็ง่วงนอนพร้อมนะครับในช่วงที่เฮาหยอดน้ำกรด ฉะนั้นแล้วอย่า พยายามไปกินข้าวนะครับมันเฮ็ดให้เฮาง่วงนะครับแล้วก็เฮ็ดให้เฮา ล้านะครับ เกิดความขี้เกียจตามมานะครับ ลุงจ๋าบ่เคยไปกินก่อนนะครับถ้ากินก่อนแล้วเบิดเลยนะครับง่วงนอนเต็มที่เลยนะครับตอนหยอดน้ำกรดนะครับ ฉะนั้นแล้ว พี่น้องก็ แล้วแต่ไผแต่มันคือว่าล่ะนะครับแต่ว่าก็เอาประสบการณ์มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเวลากรีดเนาะสิดีกว่านะครับเฮาสิมีเวลาพักผ่อนนะครับ แล้วก็มีเวลาพักผ่อนร่างกายเฮาก็สิบ่ล้าบ่ง่วงนอนตอนเฮาหยอดน้ำกรดนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับปรับเปลี่ยนเวลากรีดดีกว่านะครับ มันแนวอื่นมันก็สิดีขึ้นตามมานะครับ ลุงจ๋าลง6 ทุ่มนะครับ ก็
มันทำใจไม่ได้
กรีดแล้วประมาณ
มันทุกข์ใจ
4 โมง5 โมงเช้าแล้วเบิดก็กลับบ้านนะครับ
ทำให้ลืม
นี่คือเอาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ